ผู้สาวได้หยังกินข้าวจ้า คือผู้งามแท้ เธอมื้อนี้ฉันสิมาบอกเคล็ดลับความสวยของฉันนะคะ ว่าทานอะไรถึงสวยหุ่นดีขนาดนี้ ระดับฉันน่ะมันต้องภัตตาคารหรูห้าดาวอยู่แล้ว ซึ่งเมนูนั่นก็คือป่นปลาทูค่ะพี่น้อง ฉันน่ะคิดพ้อสมัยตั้งแต่ฉันเป็นน้อยๆน้อยๆอยู่พู้นแต่กี้เนาะอยู่บ้านนอกเนาะบ้านนอกคอกนา เฮาก็หากินง่าย มีปลาแห้ง มีปลาเข็งจั่งซี้ก็มาป่นกินแซ่บบักคักกินกับผักหลายๆ เริ่มแรกเลยฉันก็เอาพริกกับหอมหัวใหญ่เอาไปใส่ air fry เพื่ออบ เพราะว่าฉันสิบ่คั่ว ฉันสิลองใส่ air fry เบิ่งเพราะว่าหลังจากที่ฉันทำความสะอาดแล้วน่ะมันเลิศคัก ฉันอยากใช้แรง แล้วฉันก็ต้มน้ำเอาปลาทูไปลงแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนำ ให้น้ำมันเดือดแล้วก็ให้ปลามันสุก แล้วฉันก็มาพักไว้ให้มันเย็น แล้วหลังจากนั้นฉันก็ลวกเห็ดกับลวกบวบท่า ขั้นตอนน่ะมันง่ายมากเลยนะเธอ เอาหอมแดงแล้วก็เอาพริกว่าหั่นน่ะ มาตำตำใส่กันแล้วบัดนี้ก็เอาปลาลงไปตำให้มันแหลก พอปลามันแหลกแหลกแล้วล่ะ เราก็ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็น้อยมาก เธอใส่บ่กี่อย่างเอง สูตรฉันน่ะ ฉันสิใส่น้ำปลาลงไปช้อนหนึ่งแล้วก็น้ำปลาร้าเพิ่มอีกช้อนหนึ่งแล้วก็เอาน้ำซุปที่ว่าฉันต้มปลาน่ะมาใส่ลงไปมันออเจาะ แล้วก็ใส่พริกผงนัวลงไปนำนิดหน่อย หลังจากนั้นพอได้รสแล้วเรียบร้อย ฉันก็ใส่พวกหอมอะลงไป แล้วเธอก็ลองซิมเบิ่งบัดนี้ ถ้าได้รสที่ต้องการแล้วก็คือโอเคเลย จบบักคัก เธอแต่ว่าฉันซิมแล้วฉันคิดฮอดบ้านแรง ฉันคิดพ้ออีพ่ออีแม่ฉันแรง เธอเชื่อบ่ตอนที่ว่าฉันอยู่บ้าน ตอนที่ว่าฉันอยู่ไทยน่ะ ฉันบ่เคยเฮ็ดกับข้าวกินเองเลยเดะเธอ เพราะว่ากับข้าวมันหาง่ายแหม แล้วบัดนี้ฉันมาใช้ชีวิตในกรุงเทพเนาะ ฉันก็บ่เคยเฮ็ดเลยแหมเธอ ฉันบ่เคยเฮ็ดเลยซื้อกินอย่างเดียว ตั้งแต่มาอยู่นี่ล่ะ ฉันเริ่มเฮ็ดกิน เพราะว่าฉันน่ะต้องประหยัด เมนูบางอย่างน่ะ ที่ว่าพวกเธอแนะนำฉันมาให้เฮ็ดนั่นนี่นู่นน่ะ ลางเทื่อฉันก็ไปเบิ่งสูตรเบิ่งเขาเฮ็ดเดะ ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดนั่นนี่นู่นจั่งซี้นะ เพราะว่าความหมายน่ะฉันบ่เคยเฮ็ดอีหลีเธอ แต่ว่าลางเทื่อลางอันน่ะฉันก็มักกิน แต่ฉันน่ะหั้นบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดแหม แล้วบัดนี้พอฉันมาอยู่นี่น่ะ ฉันนับถือหัวใจเจ้าของแรงเธอเก่งแรงคักอีหลี ฉันน่ะสู้บักคักเลยเดะมาอยู่นี่ ด้วยความที่ทุกอย่างมันต้องพึ่งพาเจ้าของแหมเธอ ไปซื้อกินเขาน่ะลางเทื่อมันก็แพง แล้วก็มันบ่ถูกปาก ด้วยความที่ว่าวัตถุดิบน่ะมันหายาก นอกจากว่าฉันสิไปเมืองใหญ่ใหญ่หรือว่าพวกพี่พี่ที่ว่ารู้จักน่ะเพิ่นสิซื้อมาฝาก หรือว่าฉันน่ะฝากเพิ่นซื้อกลับมาจั่งซี้นะ ฉันจั่งสิได้เฮ็ดกิน แล้วบัดนี้พอไปร้านน่ะ นอกจากมันสิแพงแล้วเธอ มันต้องจ่ายเป็นขั้นเป็นตอน มันหลายสิ่งหลายอย่างมันยุ่งมันยาก หลังหลังอะฉันสิอยู่แต่บ้านแล้วก็เฮ็ดกินเองเจ้าของดอก พอเอาเจาะ ฉันลืมบอกเธอว่าฉันตุ้ยข้าวเหนียวบักคักกับป่นปลาแซ่บอีหลีเธอ คลิปหน้าน่ะ ฉันสิมาเว้าเรื่องแม่ป้าฉันเธอ ที่ว่าฉันเกริ่นไว้ว่าลูกเลาเป็นเกย์น่ะ ที่ว่าหมู่ฉันสงสัย รอเลยฉันสิเว้า